ตอนนี้เราอยู่ที่งาน Trail Master Series ที่ โรงเรียนนานาชาติเซนต์แอนดรูเขานางย่อง ระยอง
โอ้โห สวยงามมากครับ มาเลยครับ 50K ครับ โอ้โหไปเลยครับตอนนี้ เริ่มสตาร์ทจาก 50K เรียบร้อยครับ
เยที่สองครับเริ่มกดนาฬิกานะคือว่า
อาทิตย์จะไม่ขึ้นเลยครับเช้ามืดแบบนี้เลยครับ สว่างแล้ว โอ้โหสวยงาม สวยงามมากครับมองไปนี่ครับ สดชื่นจริงๆเลย มาเลยครับ 50K ครับ
สตาร์ทมาไม่ถึง5 นาที เข้าน้ำละ เราอยู่ท้ายแถวเลยเนี่ย แล้วห้องน้ำเขาก็ ต้องเนี่ยจับเชือกไว้ไม่งั้นมันจะเปิดเห็นไหม ทุลักทุเลชิบหายเลย ไปต่อ โอ้ยเราเหลือคนสุดท้ายเลยอะข้างหลังเป็น cut off แล้วอะ ตายห่าแล้ว ไปดีกว่า คนอยู่ตรงนู้น นู่นนู่นนู่นสีแดงๆ รอด้วย ทุกคน เหลือฉันอีกคนนึง รอฉันด้วย ฝากไว้ให้คิดค่ะ ก่อนวันที่เราจะมาวิ่งเนี่ย ห้ามกินอะไรประหลาดประหลาดมาเนาะ เออ ยังไม่เจอ pacer cut off อยู่ไหนนะ เจอพวกพี่ๆ cut off แล้วค่ะ
สู้ๆ
ถึง CP ที่1แล้ว นี่ เสียดายน้ำอ่ะ พอมันเป็นขวดแบบนี้เสียดายน้ำจัง ไปละ
ไม่เป็นไรครับ เราจะน้ำแร่ครับน้ำแร่
อบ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  ไป ถึงเนินแล้ว
ดื่มน้ำก่อนมันดันขึ้น
ลูกพี่มาแชลนะคะ
มันชัน
เอ๊ะ ตรงกลางไม่โผล่ป่าวะ เอ้า มีคนนอน
พี่ไม่เป็นลมใช่ไหม น่าจะ
เอาอะไรไหมคะ
เป็นไงบ้างคะ พี่เอาหัวขึ้น
ตอนนี้6 กิโลแล้ว เขาที่เราขึ้นอ่ะ ดูในกราฟมันยังเป็นลูกเล็กๆอยู่เลยนะ ยังมีลูกใหญ่กว่านี้เยอะ ขาลงสนุกจัง ใครอยากเล่นน้ำค่ะ ระยองก็มีลำธารนะ แต่ว่าจะลงไปเล่นกันไหมก็ แล้วแต่นะคะ
ข้ามฝั่งนู้นเลยครับ
รอบ30ค่ะ
สู้ๆพี่
ออกขวาไปเลยนะคะ อย่ามาซ้ายนะคะ ซ้ายแหลมเปรี้ยเลยค่ะ
ซ้ายแหลมเปียบ อ๋อ
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวฝนตกแล้ว
อ๋อแหลมเปียบ
กิโลเท่าไหร่แล้วตอนนี้
โอ้หนามแหลมดีมากเลยอะ
ระวังหนามนะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ลื่นครับเริ่มลื่น
ทางวิ่งระหว่าง50กับ30มาทับกันแล้วนะคะ
ใช่ครับ เขาควรจะให้50ไปก่อนแล้ว30ครับเรามากกว่า
ไม่รู้ว่าจะโทษใครที่ เราช้าเองหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้
ด้วย ช้าเอง ออกขวาพี่ ครับ ออกขวา ระวังหิน ขึ้น
50ค่ะขอทางหน่อยค่ะ 50 ค่ะ
ขอโทษนะครับขอโทษครับ
ขอทำเวลาหน่อยค่ะ
ขวาขวาพี่ขวาขวา
ขอบคุณค่ะ
ขอโทษครับ
50ค่ะขอทางหน่อยค่ะ
พี่กระโดดไม่ใช่พี่โทษที
50ค่ะ ระวังหนามกันนะ หนามเพียบเลย
ระวังหนามที่พื้นนะครับ
ยอมเปียกแล้วค่ะรองเท้าเพิ่งซื้อด้วย
สบายครับ ออกซ้ายพี่ออกซ้ายขอทางออกซ้ายหน่อย
50ค่ะขอทางหน่อยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ติด ไม่ได้แล้วล่ะ
แงกเลย
ได้แล้วครับ
แงกเลย
เอาผมเกิน
นี่นะคะผู้จัดนะคะดูไว้นะคะ นี่ค่ะเรากำลังถ่ายอยู่นะคะ
ครับ ขอโทษครับขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ
อุ้ย เป็นห่วงเลยขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ
ขอโทษค่ะ50ค่ะขอทางหน่อยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ระวังเรื่องนะพี่ หนามไม้โอ้โหหลายอย่าง สไลด์สไลด์ โทษครับ เริ่มเบาลงเริ่มเบาลง
ใจโหด
ครับเชิญเลยเชิญเลย ตรงกลางแล้วตัดขวาเลยพี่50ตัดขวาเลยฮะตรงกลาง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
50ขวาเลยครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้ย กิโลเมตรที่9ค่ะ
ใช่ครับ
CP2 Water Station 2นะคะ ดูซิมีอะไรกินบ้าง
มีแต่น้ำ
มีแต่น้ำดื่ม หินลอย เป็นดาวฮิลที่มีหินลอย ต้องเลือกหินที่ จะเหยียบดีๆ เลือกหินผิดชีวิตเปลี่ยนได้ ชันอยู่นะ โคตรชุลมุนอะ
น้ำหมด
น้ำก็ไม่มี
น้ำหมดแล้วครับ
ก็เนี่ยแจกเป็นขวดนี้มันจะเหลือได้ไง ดูคนดิ คนน่าสงสารเลย โอ้ อะไรวะ เซ็งอะ
โทษครับ
น้ำเปล่ายังไม่เหลือเลยค่ะ เกลือแร่ไม่ต้องพูดถึง
ไม่น่าจะมี
น้ำเปล่าก็ยังดีค่ะตอนนี้
น้องโดนเกิน
หนังชีวิต น้ำไม่มีแล้วนะ เหลือเป็นเกลอนอย่างนี้ค่ะ
ใครเติมน้ำไหมครับ
หนังชีวิต ดูค่ะ ดูทุกคน รอน้ำ ซึ่ง เชื่อ เหมือนจะดี
น้องขอเกลือแร่หน่อยหมดแล้วเหรอ
อันนี้คือจุด station ที่กิโลเมตรที่ 15 นะคะ ตอนนี้คือวุ่นวายมาก คือไม่มีน้ำ
เฮ้ย โอ้โหทันเว้ย
ใคร
16.7 จุดให้น้ำต่อไป 19 กว่า ก็ ดูจากในกราฟนี่เป็น เนินใหญ่ เมื่อกี้ที่เราเจอคือเนินเล็กๆ เนินเล็กๆของเนินใหญ่ โอเค กิโลเมตรที่ 20
มันขึ้นอ่ะ
โอ้โห เย็นเฉียบ
เอามาอยู่ที่ไม่ถูกนะ ไม่แบกไป เอา เทแล้วก่อน พี่เทน้ำทิ้ง พี่เทน้ำทิ้งก่อน น้ำละลายหมด น้ำไม่ น้ำในถังอ่ะใช่เอาออกมาแล้ว น้ำไม่ละลายหมด มันจะถึง
น้ำแข็งกินได้ไหมคะ
กินได้
ได้ครับ ใหม่เลยนะ ใช่ไหม
เรามีแก้วนะแต่แก้วเราอยู่ไหนไม่รู้
ใช่ไหม ฝาใส่หลายหัว
ที่ความเร็วเราเท่าไหร่32นะ 32
ต้องเอาเหล้าต่อไก่ป่ะ
เราอยู่บนเนิน ลูกกลางๆ แล้วโคตรชัน ชันต่อเนื่องอะ ตอนนี้เกณฑ์ 859 จาก 2,200 นะ ยังไม่ถึงครึ่งเลย ที่ปีนป่ายมา อากาศเริ่มร้อนแล้ว แล้วในนี้ไม่มีลมพัดเลย อันนี้กิโลเมตรที่ 22 22 ละ ลมนิ่งเวอร์ ที่เห็นนี่คือเนินนะ เนินแบบคูณ10ที่เดินมาแล้วเมื่อกี้เป็น10อัน อันนี้น่าจะอันท้ายๆละ ไปต่อเถอะ อันนี้กิโลเมตรที่ 24.6
ต้องนอน
โอ้โห
station อย่างเงี้ย นี่คือหนึ่งประเด็นนะ
โห
เพราะว่า
เกลือแร่หมดแล้ว แล้วก็ไม่มีน้ำเย็นด้วย สุดจัด สุดเอ้ย แต่ว่ามีแตงโม กับ โดนัท เค้กกล้วยหอม
น้ำตาจะไหล
โอ้ มีคนจองขึ้นรถแล้วอ่ะ ทุกคนจะพากันดีเนฟนะคะ ตรงจุดที่กิโลเมตร 24.6 ทุกคนรู้สึกว่า
จาดอน
อ่อนล้าอ่อนเพลีย
จาดอน จาดอน คุยกับพี่บี จาดอนจาดอน
โอเค
เป็นงานที่คนเรียกร้องรถขนกลับบ้านมากที่สุด
มีแต่เสียงบ่นค่ะ ไป พวกเรา
เราเป็น
ไปต่อดีกว่า
ดูแลนักวิ่ง
แต่ก็ทำให้ดีที่สุดก่อน สวิปเปอร์บอกว่า 50 มีโอกาส โดน cut off สูงมากเลยนะคะ ก็คือ ถ้า คุณ จะไปต่อ ก็ต้องชัวร์ว่าจะขึ้นเขา pace 15 ได้ ซึ่ง ฉันไม่ได้ค่ะ แต่ก็ต้องไป จะไปต่อ ไปให้สุด จะไปให้สุด จะไปให้สุดเว้ย
เขาเจอมาเจอ cut off อะ cut off ยังบอกเลยไม่ทันแล้ว
ค่ะ
เอาเหรอ
ไม่ทันแล้ว
เนี่ย cut off แบบสับตีนแตกอ่ะไม่ทันเลยอ่ะ
ใช่เมื่อต้นงานต้นปีอะค่ะ cut off ตะตัวเลยไม่ทันแล้ว
เขาไม่แก้วค่ะ
สมัยแกก็โหดพอๆกันปะ
เขาไม่แก้วไปรุดคาเซ่นะที่เขาว่าโหดอ่ะ
ใช่ใช่
อ๋อ
แล้วงานต้นปีมันก็50มี100กว่าคนเองอะ
ร้อยกว่าคนหมู่
แต่เลสนี้อาหารไม่พอ
อันนี้ไม่ดีตรงนี้แหละค่ะ
หนูว่าคนมันเยอะไปอ่ะเขารับคนเยอะไปอ่ะ
เขารับแหลกเลยอ่ะ
จริงๆจุดน้ำอ่ะเขาไม่ควรรวมกันอ่ะ
ที่โหลดไม่พอ
ไม่รวมใช่
ใช่
แต่30กับ50มันเจอกัน
จำตรงลำธารได้ปะ ที่ในน้ำตก
โอ้ดราม่าหนังชีวิต
ไม่ได้เลยอ่ะ
พี่ หนูต้องยอมหนูยอมเท้าเปียกอ่ะ
แต่เขา กลัวน้ำกันอ่ะเขาก็หยุดอ่ะ
ต้องหลบทั้ง30หลบทั้งหนามโอ้โหไม่รู้จะหลบอะไรเลย
แต่เขาไม่ลงน้ำ
เขาไม่ลงแต่เราต้องลงแล้วล่ะเพราะว่ามันบังคับแล้วอะแบบ
เราก็ลงไง
cut off ไปจี้อยู่ข้างหลัง
ออฟจี้อยู่ข้างหลัง แล้ว30มันบังอ่ะ
ใช่ใช่บางทางลงด้วย downhill แล้วก็ทำเวลาไม่ได้
ทำไม่ได้ทุกอย่างเลยตรงนั้นอ่ะ
Uphill ก็ไม่ได้
เขาจำได้ว่าตอนงานที่
อะไรก็ไม่ได้
บุ๊กไซต์เมื่อกลางปีอะ
ค่ะ
เราไม่ได้วิ่งทับ route 30เยอะขนาดนี้นะ
ปุ๊กไซส์ดีกว่าใช่ไหม
ไม่ค่อยเนาะ
ไม่
บุ๊กไซส์ดีค่ะ
แต่เจ้าของเดียวกันปะ
เจ้าเดียวกันค่ะ
เจ้าเดียวกันค่ะ RD คนเดียวกันเลย
แต่แปลกว่ะ
อันนี้ทับเยอะมาก
ปกติไม่เอามาทับเยอะขนาดนี้นะถ้าไม่จำเป็นนะ
แล้วทางก็เป็นแบบ single track ตัวเองจำได้ใช่ปะ
ใช่ป่ะมันเป็น single track อ่ะ
ว่างานกลางปีมันไม่ได้ทับกับ30เยอะขนาดนี้นะ
งานนั้น finisher อยู่นะโอ้ดีใจดีใจ
ทับจน 30งงอะ ว่ามาผิดทางเปล่าอะ
ทับจน30งงว่าทำไมเราเจอกันอีกแล้ว
แต่ทับตรงไอ้ตรงลำธารไม่ไหวจริงว่ะ เดินไม่ได้
ใช่ค่ะ
โดนนักกินเข้าไปละลายเนี่ย
น้ำหมด
จริงๆเขาต้องมีแตงโมมีอะไรตั้งแต่ station แรกๆเลยเนาะ
ใช่
ตอนนี้คือไม่มีเลยแห้งแล้งมากเลย
ก่อนขึ้นเขาอ่ะเขาควรจะให้เราโหลดก่อนนะ
ใช่
เขาเจอน้ำหมดไหมของ station
นั่นน่ะสิ ก็เพื่อนโทรมาบอกว่าจะออกแล้วนะไม่มีน้ำกินเลย
เพื่อนออกไปแล้วบอกว่าน้ำไม่มีอยู่เขาอยู่ท้ายเรา
มาไม่มีแล้วไม่รู้จะไปต่อยังไง ใช่
บอกน้ำไม่มีกินเขาเลยออกเลย
ของเราก็จะปิ่มๆจนไม่ได้กินแล้วอ่ะ
ไม่ได้กินเหมือนกัน เจอช่างภาพใจดีแบ่งให้
อ๋อ
เขาเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่งั้น
ช่างภาพเขารู้เขาก็เลยบอกมีน้ำอยู่2 ขวดแบ่งๆกันนะครับ เพราะว่าทางนั้นมันขึ้นเขาพอดีอะค่ะไอ้ตรงจุดสองอะค่ะ
น้ำมันเย็นนี่สิโอ้โห
ค่ะ
จุด ต้องน้ำไอ้นี้ก็ได้เนาะ น้ำแบบ ขวดถังใหญ่แต่ขอน้ำแข็งหน่อย
เออ
น้ำแดงเฮียบูบอยอะไรก็ไม่มี
ก็ไม่มีมาม่าไม่ต้องพูดถึง
โอ้
ไม่มี
ไม่มีสปอนเซอร์มาค่ะเขาไม่ให้กิน
ไม่ได้กินเราอด
ยำยำไวๆอะไรเขาไม่เรียกมาด้วย
ตรงจุดที่สองอะค่ะที่น้ำหมดอะเห็นที่นักวิ่งคนหนึ่งอะยอมเอาน้ำล้างหน้ามากินอะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะน้ำที่เขาเอาไว้ล้างหน้าแล้วก็เป็นน้ำที่อยู่ในถังแช่อะค่ะ
ให้อาบใช่ปะ
โอ้โห
เออ
เขาบอกว่าผมทนผมไม่ไหวแล้วผม
โคตรดราม่า
หิวน้ำมากผมกินเลยละกัน
มันกระหายอ่ะ
สตาฟเขาก็บอกมันน้ำล้างหน้านะครับน้ำประปานะครับ
อุ้ย
ที่ว่างานนี้มีดราม่า
ดราม่ามากค่ะ
ตัว เตรียมตัวรับเลย
เขาก็โทษเราว่าเราไม่ประเมินศักยภาพ
ไม่ที่ไปเบตงมาก็โหดนะแต่เขาก็ไม่ได้ระยะเวลามันไม่ได้โหดแบบนี้
พี่ DNF ไหมคะหรือว่า finisher
ฮะ
DNF หรือ finisher คะ
ฟิวเจอร์
ว้า
finisher เหรอ
ว พี่จบเบตงได้พี่สุดยอด
50 หรือว่าเท่าไหร่ระยะเท่าไหร่คะ
แต่ 50แต่
สุดยอด
ว้าว
มา DNF สนามนี้
จะ30 โลแล้วอะ กิโลจริงไหมเนี่ย
มีโล2 โล แล้วก็มีขึ้นลูกน้อยๆอีกนะ ไม่มี
เหรอ ตอนนี้31 โล ซึ่ง เรากำลังเดินลงไปจุด checkpoint cut off ที่บ่ายโมงเฮ้ยบ่ายสอง ซึ่ง ตอนนี้ไม่ทันแล้วนะ ตอนนี้ประมาณ บ่าย 1:50ละ ก็คือมันจะฉิวเฉียดมาก ลองวิ่งลงไปดู บอกเลยว่า ระยะเวลาก็ใช่ ส่วนหนึ่ง วันนี้เราต้องยอมแล้วล่ะ DNF ไม่อยากเลย มาให้ ถึง จุด ตัดเวลา โอเค ไป
<laughs>
พี่เขาบอกว่าให้ใช้คำว่าผู้ประสบภัย
จะเป็นผู้ประสบภัยนะครับอย่าเป็น
เป็นไปแล้วเนี่ย
ให้เอาตัวรอดภาษาอีสานไม่ได้ อย่าเป็นนะ
อย่าเป็น เหรอ แล้วพี่เมื่อกี้เขาบอกว่า บอกพี่ก็กลับไปทางเดิมดิ
จะบ้า
ผมอะเหรอต้องขึ้นเนินอย่างนั้นอีกอะ <laughs> เอาไม่รู้
แต่ทางเดิมเลยเหรอ
เนี่ยเขาพูดถึงเนินเนี้ยค่ะ
เขาลงจากเนินนี้มาฮะ
ใช่ เขาวิ่งรุ่นนี้ไปแล้วแล้วเขาก็ลงเนินนี้ไปอีก
เขามาผิดทาง
พระเจ้า
เขาไม่ได้ไปทางเขาลูกโน้น ใช่ไหม
เขาคงเลี้ยวผิดอะ
เดี๋ยวผิด
ชีวิตเปลี่ยนเลย
ตอนตกหนักวิ่งนะเนี่ย ลื่นทั้งลื่นทั้งชันเนี่ย ดีนะฝนไม่ตก
CP ที่เราคิดว่าจะถึงก็ยังไม่ถึงนะคะ
ก็ลงเขามาคิดว่าใช่
คนที่น้ำหมด เขาจะมาต่ออีก
เขาไม่มาแล้วค่ะ แต่เขาก็ต้องมาอยู่ดี
ไม่มีทางเลือก
เพราะว่าเขาต้องลงไปมอบตัวเอง
ผมเพิ่งเติม
ตอนนี้ระยะ 33แล้วค่ะ
ไม่กินขนมในยาหนูหิวข้าว
แต่ว่าข้างหน้าเรา ยังไม่เห็น จุด CP เลย
ซ้อม
จุดให้น้ำห่างจัง ห่างไหมอะ
เอา ถึงแล้วนี่ นี่แหละ พี่มาตรงมาไป
แสบฝ่าเท้าไปหมดแล้ว โอเค
นี่จริงๆออยวิ่งตลอดเลยนะไม่หยุดเลยอะ
เอ๊ะ WS มันหายไปอันนึงป่ะ
DNF แล้วค่ะ
มันต้องมีตรง
อันนี้โลที่เท่าไหร่กันคะ
งานประเทศ
23 อ่ะ
34.5 ครับผม
ต้องมีที่ตรง23 24 อันนึง
อันนี้คือ ผู้โดยสาร
ไม่รู้เลยเพราะวันนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ด้วยกัน สุดยอด
ในนี้
มันหลุดมา
ทุกคนทำเต็มที่แล้วค่ะ
ในเนี้ยในบิ๊บไม่มีอะไรบอกเลยสักอย่าง
ไม่มีอะไรบอกเลย
นี่
สตาร์ทยังไม่บอกเลย
ผมเขียนมาเหมือนกัน
เขียนมาเองแต่ว่าไม่ตรงเลย
ไม่ตรงไม่มีอะไรตรงเลยครับ
ใช่ เขียนมาเหมือนหลอกตัวเอง
เออใช่ใช่
เขียนมาเหมือนกัน
มาจบตรงนี้จบที่ 34กันปะ
อุตส่าห์เขียนไว้ดูดิเขาเขียนกันมาอ่ะ
จริงๆต้อง 32 ถ้าตามที่
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
ใช่ 32.5ผมได้
เขาบอก
ไป กลับไปกินข้าวที่งาน
33.5
เฮ้ย